เรามีความหมายตอนที่เรามีประโยชน์ โก๊ะตี๋ร่ำไห้เกิดปัญหาอะไร วิวาห์ล่ม หลังโพสต์ตัดพ้อชีวิตอยากออกจากวงการ เรามีความหมายต่อเขาในตอนที่เรามีประโยชน์เท่านั้นเหรอ โก๊ะตี๋ร่ำไห้เคลียร์ หลังโพสต์อยากออกจากวงการ เกิดปัญหาอะไร วิวาห์ล่ม โก๊ะตี๋ อารามบอย มาเปิดใจในรายการ คนดังนั่งเคลียร์ กับภาษาอังกฤษยิ่งศักดิ์ จงเลิศเจษฎาวงศ์หลังโพสต์ตัดพ้อชีวิต อยากออกจากวงการ เกิดปัญหาอะไร ปล่อยทีเซอร์รายการ โก๊ะตี๋ ถึงกับร่ำไห้ ตอนหนึ่งเจ้าตัวบอกว่า เวลาครอบครัวมีปัญหา คนนั้นพูดไม่ดีกับคนนี้มีปัญหากับคนนี้ ทุกอย่างก็ถาโถมเข้ามา กลับบ้านมามีใครจะถามหนูไหมว่า พี่เหนื่อยไหม เราเป็นห่วงทุกคน แต่เอกทุกคนไม่เคยคิดว่าเราต้องการคำนี้เหมือนกัน เมื่อถามถึงวิวาห์ล่มจริงไหมภาษาอังกฤษยิ่งศักดิ์ถามถึงการเลื่อนงานวิวาห์จนไม่มีกำหนด รูปคู่ก็ไม่มีเข้าไปนับกัน8 เดือนแล้วไม่มีรูปคู่ โก๊ะตี๋ตอบด้วยสีหน้าคร่ำเครียดว่ามันหลายอย่าง โดยตอนหนึ่ง โก๊ะตี๋บอกว่าหนูต้องหาข้าวกินเอง เรามีความหมายต่อเขา ในตอนที่เรามีประโยชน์เท่านั้นเหรอ พร้อมทั้งเผยช็อตโก๊ะตี๋ถึงกับร้องไห้ออกมา ถามด้วยว่าเคยคิดบ้างไหมว่าหนูเจ็บ เคลียร์พร้อมกันทั้งประเทศ โดยภาษาอังกฤษยิ่งศักดิ์วันอังคารวันที่ 28 เดือนกุมภาพันธ์ 66 นี้ ทางช่อง 8 นาฬิกาเวลา 16.00 น.